สวัสดีครับน้องอินเดียนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อินเดียด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพ่อทำให้นั่งนั่นแหละนั่งนั่น
อยากลอง เดี๋ยวโอ้ไก่ผัดไก่
อันนี้ลูกชายอันนี้ลูกชายใครมาควบคุมด้วยนะเนี่ย
โลนั่งนิ่ง นั่งนิ่งนั่งนิ่งเลย
วันนี้จะมากินหมูกระทะกันนะคะ
นั่งลงนิ่ง
อ่ะตรงนั้นแหละลูก
ไข่เต๊ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านแล้วนะคะร้านที่สุโขทัยร้านที่สุโขทัยนะคะ นี่กำลังตั้งเตาครับเพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง นี่ครับผมกับอินเดียยิงไปสองแมตช์ครับแต่ผมผมยิงคนเดียวครับ นะครับได้หกแต้มครับพรุ่งนี้แข่งกับบ้านสวนครับ นี่ครับเราก็จะมาชมบรรยากาศ บรรยากาศของ ร้านหมูกระทะครับ ก็จะร่มรื่นมากเลยนะที่กินได้นะครับ อากาศก็จะเย็นๆไม่เหมือนกรุงเทพครับกรุงเทพเมืองนนท์ก็กรุงเทพกับนนท์ก็อันนี้ครับก็เขาจะร้อนนิดนึงแต่อันนี้ตอนมืดๆนี่โอ้โห แบบเขาเรียกอะไรนะเรีย อากาศแบบเย็นๆอ่ะเย็นสบายอ่ะ เออแล้วแบบอันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เรามากินหมูกระทะ มองหน้ากันนี้ก็ร้อนแล้ว มองหน้านี้ก็ร้อนแล้วใช่ครับมันร้อนมากเลยครับ
บาลานโรด้า โอ้ยร้อนเอ้ย โอ้
โอ้โหอันนี้อันนี้ย่างหมีเนี่ย อุ้ยอะไรอะโอ้
สงสารคนกินเจอ่ะ จริงๆในร้านนี้ก็มีของเจนะคะมีของไทยมีของคนเจพรุ่งนี้เลิกเจ ไปกินหาตอนนี้กินแล้ว
แม่นะ
มองกล้องเลยเร็ว เอ้ย มองหน่อยมองกล้อง
แล้วเราก็มากินกันแล้วนะครับ นี่ครับเดีย วันนี้ก็มากินกันแล้วนะครับเมื่อกี้ตั้งรออยู่นี่
โอ้เซิร์งเหรอไอปอนเป็นพิธีกร ใส่วุ้นเส้นยังไงให้มันหกมาใต้นี้วะ อินเดียจอมพลุงพลัง
ก็กุ้งเขากินสดๆ
เรื่องก่อน ก็ยำ
แม่ นี่เดี๋ยว กินได้
กินได้กินได้
ปีแพ้ แพ้ว่ะปีแพ้แล้วนี่
สิบเอ็ดปีนัดแรก อ้าวเกี่ยวน้ำ
แพ้สุโขทัย
เนี่ย เกี่ยวน้ำให้
แพ้นี่ครับ
แพ้ดิมอสร้องไห้
แพ้อะไรสามหนึ่ง
ร้องไห้เลยนี่ก็เหนื่อย มาจะโดนเสียบพอดีพอดี ขนาดอย่างนี้มันจะเสียบแรงเลย
เฮ้ยมีขนมหวานอ่ะ เจนะ
อิ่มแล้วค่ะ
พกไปมันตามกันห้าคนน่ะ
เฮ้ยข้าวเรา
เดินไปเยอะแล้วก็เยอะ
<laughs>